แบรนด์ของอิตาลี โฮโมนะครับผมแบรนด์อะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ยมาดูกันเลยนะครับผม Basso นะครับผม Basso เป็น ของอิตาลีเลยนะครับชุดขับเป็น Tiagra นะครับผม Tiagra 10 speed นะครับผมเป็นแบบ10 speed นะครับผม10 speed นะครับผม จานหน้าก็จะเป็น ซูกิโน่นะครับผมซูกิโน่นะครับผมถ้าออกเสียงผิดขอโทษประการผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ตอนนี้อยู่ที่ช่อง Khaopun Story นะครับผมวันนี้มาพร้อมกับจักรยาน เสือหมอบนะครับผม แบรนด์ของอิตาลี โฮโมนะครับผม โฮโมตะเกียบคาร์บอนครับผม แบรนด์อะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ยมาดูกันเลยนะครับผม Basso นะครับผม Basso เป็น เขาเรียกว่าของอิตาลีเลยนะครับชุดขับเป็น Tiagra นะครับผม Tiagra 10 speed นะครับผมเป็นแบบ ไม่ได้ซ่อนสายนะครับผมไม่ได้ซ่อนสายนะ บอกกันแบบ ให้กันเห็นกันแบบจะๆเลยนะครับไม่ได้นะครับผม นี่ ตัวปรับสายนะครับผมตัวสายของ Basso มาพร้อมกับสีขาวสีแดงตัดขาวนะ10 speed นะครับผม10 speed นะครับผม จานหน้าก็จะเป็น อ่านว่าอะไรเนี่ย หาก่อน ซูกิโน่นะครับผมซูกิโน่นะครับผมถ้าออกเสียงผิดขอโทษประการผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนะครับผม Basso นะครับผม10 speed Tiagra ครับผมโคโมตะเกียบคาร์บอนแนวออกสไตล์แบบวินเทจ กึ่งแบบ ร่วมสมัยว่าประมาณว่ากันนะครับตะเกียบก็จะเป็น ตะเกียบโคโมนะ กลมๆนะครับถ้าชอบแบบวินเทจก็จะมาประมาณนี้ได้เลยมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมราคาตัวนี้อยู่ที่บอกไปเลยแล้วกัน 14,000 ครับผม 14,000 ราคาต่อรองราคาพูดคุยกันได้นะครับผมของ จักรยาน Landbike พุทธมณฑลสายนะครับที่เดียวเท่านั้นนะครับผมพูดราคาต่อรองกันได้นะครับผมราคาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับผมชุดขับตัวนี้เป็น1 Tiagra นะครับ Tiagra 10 speed Basso Italy นะครับผมยางเป็นยางมิชลินนะครับผมยางมิชลินนะครับผม เดี๋ยวตัดเข้าไปเองเลยครับปุ๊บ โอเค ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แค่คุณแชร์เท่านั้นก็ทำให้ช่อง Khaopun Story ก็มีความสุขแล้วครับผมก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสนใจแลกเปลี่ยนสินค้า ซื้อขายแลกเปลี่ยนจักรยาน Landbike พุทธมณฑลสาย 6 นะครับผม ขอบคุณครับ